สาวกเชลซี บางรายเดือดดาลกับการย้ายทีมของเมสัน เมาท์ จนตัดสินใจเล่นงานชุดแข่ง สิงห์บลู ที่ปักชื่อเมาท์เอาไว้ อย่างเช่นการตราหน้าอีกฝ่ายว่าเป็นคนทรยศแฟนบอลบางส่วนของเชลซี ยอดสโมสรแห่งเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ระบายความโกรธใส่ชุดแข่งของทีมรักที่สกรีนชื่อกับเบอร์ของเมสัน เมาท์เอาไว้ หลังไม่พอใจที่อีกฝ่ายย้ายไปอยู่กับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดเมาท์อยู่กับเชลซี มาตั้งแต่ระดับอะคาเดมี่ในปี 2005 ก่อนจะติดทีมชุดใหญ่เป็นครั้งแรกในปี 2017 ซึ่งเขาก็เป็นแกนหลักของทีมมาโดยตลอดจนทำให้แฟนบอลบางส่วนผูกพันกับเขามากๆทั้งนี้ กองเชียร์กลุ่มดังกล่าวถึงขั้นเขียนคำว่า fuck snake เอาไว้บนเสื้อของเมาท์ โดยคำว่า snake เป็นศัพท์ที่สื่อถึงคำว่าทรยศได้ พร้อมกับมีการพยายามฉีกเสื้อ เอาไปวางบนโถส้วมแล้วทำท่าปัสสาวะใส่ ไปจนถึงการใช้เช็ดเท้าด้วยสำหรับข่าวกีฬาวันนี้มีเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อติดตามข่าวกีฬาต่อไปด้วยนะคะ